สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผมและวันนี้ผมจะมาแนะนำถึงวิธีการอัพสกิลนะครับเพราะมีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะโดยที่ผมจะทำตัวละครระดับ SSR ที่เป็น NIKKE นะให้ทุกตัวเลยนะครับบางตัวก็จะพูดอธิบายให้ฟังนะบางตัวก็อาจจะให้ดูแค่ว่าอัพประมาณไหนถึงจะคุ้มนะครับผมก็จะพยายามทำให้คลิปสั้นที่สุดนะอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับผมโอเคก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาเนี่ยอยากให้เพื่อนรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใครนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผมและเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารักและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่าหนึ่งปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center สำหรับใบสกิลนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็ขาดแคลนนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่หายากพอสมควรเลยนะครับหายากมากอ่ะคือมันไม่เชิงหายากหรอกแต่มันใช้เยอะมากใช้คำนี้ดีกว่านะแล้วก็สายฟรีหรือสายเติมน้อยที่ไม่ได้เติมแพ็คใบสกิลที่สุดแสนจะราคาเป็นมิตรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องคิดดีๆนะเวลาจะอัพสกิลนะซึ่งทุก live stream เนี่ยทุกคนก็จะมาถามผมนะว่าควรจะอัพอะไรดีนะซึ่งใบเนี่ยมันจะแบ่งเป็นอ่าใบ burst นะเห็นไหมว่าจะเป็นรูปดาบแล้วก็เป็นใบสกิลนะครับอันนี้จะเอาไว้อัพสกิลหนึ่งสกิลสองนะซึ่งใบสกิลเนี่ยเราสามารถหาได้จากห้อง simulation นะครับผมก็คือห้องจำลองนะโดยที่ถ้าใครมาเล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะ ยากนิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าผู้เล่นที่เล่นมาตั้งแต่ day one เนี่ยน่าจะจบ ห้า ซี ได้ค่อนข้างคิดว่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันหมดแล้วใครที่ยังไม่ผ่านอ่า ห้า ซี ผมมีคลิปเทคนิคในการปั้น buff เพื่อผ่าน Simulation Room อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ลองไปดูกันได้นะสำหรับเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับผมอ่ะโอเคผมทำการสรุปข้อมูลมาให้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ให้เข้าใจง่ายๆนะโดยที่สกิลเลเวลสี่เนี่ยคุณจะใช้ใบฟ้าทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบก็คือรวมตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสี่เนี่ยคุณใช้ทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบ ซึ่งผมอยากให้ดูคนที่สามารถผ่านห้องจำลอง ห้า ซี ได้ครับใน หนึ่ง วันเนี่ยถ้าเป็นใบด้านบนเนี่ยมันจะเป็นใบสกิลถูกต้องไหมครับใบสกิลเนี่ยถ้าคุณจบ ห้า ซี ได้คุณได้ สี่สิบสอง ใบ หมายความว่า หนึ่ง วันเนี่ยคุณเกือบจะอัพสกิลหนึ่งสกิลเนี่ยได้เกือบเลเวลสี่เลยนะครับแต่ว่า burst skill เนี่ยคุณต้องเล่นถึง สาม วันนะคุณถึงจะอัพถึงเลเวลสี่ได้เพราะว่ามันจะได้ หกสิบสาม ใบคุณก็ไปคูณสามให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะซึ่งถ้าสมมติคุณจะอัพสี่ไปห้าเนี่ยคุณจะต้องเล่น ห้า C ให้ผ่านทั้งหมด สี่ วันคุณถึงจะอัพจาก สี่ ไป ห้า ได้เพราะว่าใช้ใบม่วงอยู่ที่ หกสิบ ใบนะครับผมซึ่งใบ burst skill สีม่วงเนี่ยผมจะให้ดูสำหรับผู้เล่น end game นะว่ามันเริ่มที่จะขาดแล้วนะอย่าง ไอ ดี ผมเนี่ยคุณเห็นไหมว่าถ้าผมอัพโมเดเนีย burst skill เนี่ยจากเลเวลแปดไปเลเวลเก้าเนี่ยเห็นไหมว่าถ้าผมอัพปุ๊บเนี่ยผมจะไม่เหลือใบม่วงสำหรับใบ burst skill แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนที่จะอัพนะเพราะว่าใบพวกนี้หายากจริงๆนะครับอยากจะแนะนำว่า ให้ไต่ตองก่อนก่อนที่จะอัพตัวไหนตัวหนึ่งเป็นหลักนะครับผมว่าตัวนั้นเราใช้งานบ่อยไหมเพราะว่าใบสกิลค่อนข้างหายากนะถึงแม้ว่าเกมจะเริ่มทำให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นจากอีเวนต์กิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับแต่มันก็ยังไม่พอใช้อยู่ดีนะทีนี้เนี่ยผมได้แบ่งตามความคิดเห็นของผมนะแบ่งออกเป็นสี่สีถ้าเป็นสีแดงอย่างสกาเลตสกิลหนึ่งเนี่ยบนสุดคือสกิลหนึ่งอ่าตรงกลางคือสกิลสองและล่างคือสกิลสามก็คือ burst นะถ้าเป็นสีแดงคือผมแนะนำว่าควรจะอัพให้ถึงแล้วก็คุ้มค่าในการอัพนะครับผมดีมากๆเลยอ่าถ้าเป็นสีแดงนะถ้าเป็นสีเหลืองหรือสีส้มเนี่ยก็อัพได้ครับผมอย่างเช่นผมเขียนหกบวกคุณสามารถอัพเกินหกก็ได้มันก็ยังคุ้มอยู่ที่จะอัพนะครับผมแต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยถ้าคุณจะอัพเกินหกอย่างสกาเลตเป็นหก หกบวกใช่ไหมสกิลสองเป็นสีขาวคุณอัพเกินได้แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยแนะนำละแต่อัพได้แต่เปอร์เซ็นต์ที่ได้อาจจะไม่ค่อยคุ้มหรือคอนเทนต์ที่ใช้สกิลเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับแต่อัพได้นะไม่ได้แย่ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยผมแนะนำว่าไม่อัพก็ได้การอัพหนึ่งไปสี่เนี่ยคือแค่เพิ่ม power ของตัวละครเฉยๆยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมจะอัพสกิลมิรันดาใช่ไหมผมจะอัพสกิลที่สองนะอ่าสกิลที่สองคุณดูนะพลังอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ถ้าผมอัพสกิลสองไปเนี่ยอ่าอัพไปสักหนึ่งเลเวล เห็นไหม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กลายเป็น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็เพิ่มมาประมาณ สองร้อย หมายความว่าถ้าคุณจะอัพอ่าสกิลที่ผมติดสีฟ้าไปเนี่ยคือมันมีเหตุผลแค่ว่าคุณจะดันพลังให้กับตัวละครตัวนั้นๆถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวผมคิดว่าไม่คุ้มแต่อัพส่วนใหญ่อะถ้าติดสีฟ้าไว้คือมันอัพถึงสี่ได้เพราะฉะนั้นคุณเอาไปคิดเอาเองละกันนะว่าคุณจะอัพหรือไม่อัพอันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับประมาณนี้ละกันนะครับอันนี้เป็น สิบห้า ตัวแบกที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลายคอนเทนต์นะเป็นตัวที่ผมแนะนำว่าให้อัพตั้งแต่ต้นๆนะครับผมโดยที่ถ้าเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยให้อัพแถวบนจากซ้ายไปขวานะครับผมแล้วก็ไล่ลงมานะครับผมโดยที่ตัวละครยอดนิยมอย่างสกาเลตกับโมเดเนียเนี่ยควรจะอัพสกิลหนึ่งทั้งคู่เต็มสิบตั้งแต่ต้นเกมเลยนะถ้าทำได้นะครับผมอัพไปเลยเพราะว่าสองสกิลนี้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับสกาเลตและก็โมเดเนียนะเพราะว่า สกิลหนึ่งสกาเลตเนี่ยจะเพิ่ม Attack ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลสิบเลยนะ stack กันได้ ห้า ครั้ง หมายความว่าเขาตีครบ ห้าสิบ นัด เขาได้ stack Attack เนี่ยอยู่ที่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม ส่วนโมเดเนียเนี่ยจะได้กระสุนแถมก็คือยิง หนึ่ง นัดแถมอีก หนึ่ง นัดฟรีๆนะครับผม ซึ่งสกิลนี้ถือว่าดีมากเพราะว่ามันเป็น damage แถมให้กับโบเนเนีย เพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวละครตัวเนี้ยผมแนะนำว่าดูตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็สกาเลตสกิลสองเนี่ยมันจะเน้นเป็น PVP ดีใน PVP แต่ว่าในผ่านด่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าโดนตีเนี่ยน้องจะตายนะ ส่วนยายลิเตอร์ตัว bug ของเกมในปัจจุบัน คุณสามารถอัพสกิลหนึ่งกับ burst skill ได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยบางคนเขาก็อัพสกิล burst ลิเตอร์เนี่ยเต็ม สิบ เลยนะแต่ส่วนตัวผมผมคิดว่ามันเปลืองใบสกิลไป เพราะว่าผมเคยพูดเรื่องจำนวนการใช้ใบสกิลแล้วใช่ไหม แล้วก็ลิเตอร์เนี่ย buff เขาอยู่แป๊บเดียวครับผมอยู่ ห้า วิ มันดีแต่มันใช้ยากในมุมมองของผม เพราะว่า buff มันสั้นมากๆ มันบางทีมันใช้ไม่ได้เต็มที่อะ reload อยู่หรือว่าติด stun อยู่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสำหรับผมอ่ะมันเก่งอยู่ละไม่ต้องอัพเยอะมากก็ได้ เพราะว่ายังมีตัวที่หิวใบ burst skill เยอะกว่านั้นนะครับผม ต่อมาก็เป็นสกิลหนึ่งเนี่ยสกิลหนึ่งลิเตอร์น่าอัพมากๆ ผมถึงติดตัวเหลืองไว้ให้ เพราะว่ามันเพิ่ม max กระสุน damage cri แล้วก็ attack เปอร์เซ็นต์ซึ่งสำหรับยายเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอด burst หนึ่งเพราะว่าเก่งด้วยสกิลของตัวเองนะครับทำได้ทุกอย่างยกเว้นการทำ damage นะยังเก่งอยู่ในปัจจุบันนะครับผม ต่อมาเป็นเซนตินะครับเซนติให้อัพอ่าห้าบวกสี่บวกแล้วก็ห้านะ ส่วนตัวผมเนี่ยจริง ๆ แล้วเซนติเนี่ยบางคนอาจจะไปอัพสกิลสองซะเยอะนะ เพราะว่าสร้างโล่ใช่ไหมแต่โล่เซนติเนี่ยมันมันเวลาเราอัพเนี่ยมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์แค่น้อยมากๆครับ มันแค่ ศูนย์จุดสาม เองจาก ห้า ไปหกมันน้อยมากครับผม แล้วมันโล่มันโดนยิงทีเดียวมันก็แตกแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับผมอะความหนาของโล่ไม่สำคัญเท่ากับจำนวนการสร้างโล่ เพราะว่าสกิลหนึ่งเนี่ยมันสามารถช่วย proc ให้สกิลสองเนี่ยทำงานได้บ่อยขึ้น ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ quick scope เซนติเซนติชาร์จเต็มเนี่ยจะลด cooldown สกิลสองอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์เวลาคุณอัพไปเนี่ยมันอ่าหนึ่ง rotation คุณอาจจะสร้างโล่ได้มากขึ้น ดีกว่าคุณไปอัพสกิลสองเพื่อให้โล่หนาขึ้นแค่ ศูนย์จุดสาม ของเลือดน้องเซนติ ซึ่งสำหรับผมมันไร้ประโยชน์มากๆ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมันมันน้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอัพห้าบวกได้ครับผมสำหรับเซนติ แต่จริงๆเป็น ห้า สี่ ห้า ก็ได้นะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นน้องบรองนะครับผมที่เป็น สี่ หกสิบ เนี่ยเพราะว่าเหตุผลเดียวกับเซนติสกิลหนึ่งเนี่ยเขาอ่าสร้างโล่ แต่สกิลสองกับสกิลสามเนี่ยมันเป็น heal และสกิล burst ของน้องก็คือสกิลสามเนี่ยมันเป็น Amplify Damage ซึ่งผมเคยรีวิว debuff นี้ไปแล้วนะ ลองไปดูคลิปรีวิวน้องได้อัพสกิล burst เนี่ยเต็ม สิบ ได้เลยนะครับ ต่อมาเป็น Private อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว Private เนี่ยเดี๋ยวผมพูดพร้อม deck เลยแล้วกันนะอ่าน้องนัวเนี่ยน้องนัวเนี่ยผมติดตัวแดงไว้ ห้า บวกถูกต้องไหม ที่ให้เหตุผลว่าน้องนัวต้องเป็น ห้า บวก เพราะว่าเพราะสกิลเลเวลห้าเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่ม max กระสุนได้เป็น สี่ นัดนะ ต่อมาเป็นโดโรธีโดโรธีเนี่ยผมแนะนำเป็น สิบ สี่สิบ นะ skill แรกเนี่ยคือรี cooldown แล้วก็ยิงพาร์ทแรง ส่วนสกิล burst เนี่ยคุณก็รู้ก็คือแสงวุบวับแวบวับนะ ก็ทำให้ damage น้องโดโรธียิ่งฉีกขึ้นไปกว่าเดิมนะ อันนี้ไม่ต้องลงลึกก็ได้เนาะ แล้วก็กิลตี้กิลตี้ต้องอัพสกิลหนึ่ง หกบวก เพราะว่ามันขโมย attack จากสกิลหนึ่งข้างล่างเนี่ยคือเป็นตัวทางเลือกสำหรับคุณอัพสิบตัวบนแรกเสร็จแล้ว เพราะ สิบ ตัวบนแรกเนี่ยเท่าที่ผมคัดมาให้มันคือทีมผ่านด่านครับผม ทีมผ่านด่าน meta เนี่ยมันมีอะไรบ้างก็คือสกาโมลิเตอร์อ่าเซนติแล้วก็ลาพันเซล อันนี้คือมาตรฐานเลย แล้วก็ทีมตีบอสในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีกระต่ายดำกับกระต่ายขาวพ่วงเข้ามานะ ก็ใช้ได้ตั้งแต่ผู้เล่นใหม่ยันผู้เล่นเก่าเลยนะครับผม ส่วนกิลตี้ไว้ท้ายสุดเพราะว่ากิลตี้ต้องปลดคุกมา ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีกิลตี้ในครอบครองได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอ่าตัวด้านล่างก็คืออีกห้าตัวทางเลือกที่ผมแนะนำว่าเป็นตัวแบกเหมือนกัน แต่ว่าค่อยมาอัพช่วงหลัง ถ้าสมมติคุณมีถ้าคุณเพิ่งเริ่มเล่นนะ คุณค่อยมาอัพช่วงหลัง โดยผมขอพูดเดรกรวมกับ ไพเวตี้เมื่อกี้นี้เลยนะครับผม โดยที่เดรกเนี่ยเขาจะมีสกิลหนึ่งเพิ่ม Attack เมื่อเราเข้าสู่ Full Burst ครับผมเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ไพเวตี้เนี่ยจะมีเมื่อเข้าสู่ Full Burst ได้ Attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คือได้ buff มากกว่า ก็คือสกิลหนึ่งของทั้ง สองตัวเนี้ยมันเป็น buff ครับผม ไพเวตี้มีลด max กระสุนก็เอาไปเล่นทีม Last Hit Bullet ได้นะครับผม สองตัวเนี้ยมันก็เลยต้องอัพสกิลหนึ่งนำเห็นไหมว่าเดรกผมจะให้เป็น หก บวก แต่ ไพเวตี้ผมให้เป็น แปด บวก แต่จริงๆผมแนะนำว่า แปด ก็พอแล้วนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนเฮมเนี่ยควรจะรีบอัพตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่าเฮมใช้ตีบอสหลายๆตัวยกตัวอย่างเช่น นีฮิลิสเตอร์ โมเดเนีย ถ้าคุณเปิดบอส เอส พี มาแล้วเนี่ย คุณควรจะอัพเฮมเป็นอันดับต้นๆเลย ซี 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 ไว้ก่อนเลย เพราะไงก็ได้ใช้นะ และจะลงทุนเพิ่มก็ได้นะครับ ส่วนแม็กเวลกับอลิสเนี่ยผมสลับกันนิดนึงนะ แต่ว่าไม่เป็นไรมันอัพคู่กันอยู่ละแม็กเวลกับอลิสเนี่ยควรจะอัพเหมือนกันเลยก็คือ สิบ สี่สิบแม็กเวลเนี่ยสกิลสองอาจจะไม่ต้องอัพก็ได้นะครับผม เพราะมันต้องเจอ monster ก็ถ้าใครอยาก save ใบอัพไว้ได้ แต่อลิสควรจะอัพหลังจากที่สกากับโมเดเนียอัพสกิลหนึ่งเต็มแล้ว คุณมาอัพอลิสสิบ สี่สิบ ได้เลย เห็นไหมว่าผมติดตัวแดงสองสกิลเลย เพราะว่าอลิสหิวใบสกิลมากๆ ไม่ค่อยเหมาะที่จะอัพก่อนโมเดเนียกับสกานะ เพราะว่ามันต้องเล่น quickscope ใช้ฝีมือพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะสรุปตัวแบกเบอร์สามให้นะครับผมสำหรับ priority ในการอัพนะ ก็คือคุณอัพสกากับโมพร้อมกันสกิลหนึ่งเสร็จแล้วพอคุณทำสองตัวนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าคุณถามว่าเบอร์สามจะไปอัพอะไรต่อดี ให้คุณไปทำอลิสก่อน พอทำอลิสเสร็จปุ๊บเนี่ย หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มาดูผม live stream ตลอดนะ ผมจะแนะนำหลังจากเนี้ยผมจะแนะนำแล้วนะ ถ้าคุณอัพอลิสเสร็จแล้วเนี่ย แล้วคุณอยากจะปั้นเบอร์สามเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนี่ย เพื่อ คอนเทนต์ end game ตีบอสเนี่ยคุณต้องอัพสโนไวท์แล้วนะครับผมผมย้ำตลอดเลยนะในทุก live stream นะครับผมเริ่มทำสโนไวท์ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ควรจะให้ overload น้องด้วยนะสำหรับสโนไวท์นะเพราะว่าคอนเทนต์ solo raid มันใช้ ห้า ทีม เพราะฉะนั้นคุณจะมีทีมไม่ต่ำกว่า สาม ทีมในการตีบอสนะครับผมถ้าสมมุติว่าคุณไม่ทำสโนไวท์คุณจะอาจจะเหลือทีมแข็งแค่ สอง ทีมนะครับผมเพราะฉะนั้นรีบทำได้แล้วนะโอเคต่อมาก็จะเป็นตัวที่ใช้บ่อยนะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี บ้านกลางหรือว่า ไอ ดี ท้ายเกมนะ แล้วก็เป็นจากประสบการณ์ตรงของผมนะครับผมที่ เวลาเราไป solo raid หรือว่าไป union raid เนี่ยหยิบมาใช้โดยตลอดนะ ผมคิดว่าอัพได้ตามนี้เลยนะครับผม โดยที่เปปเปอร์อ่านผมเอาเปปเปอร์ไว้บนนะ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้ค่อนข้างทุก season อยู่แล้ว แล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่มี burst หนึ่งอย่างลิเตอร์ วอลลุ่มอะไรอย่างนี้นะ ใช้เปปเปอร์ได้ แล้วผมก็ใช้ในทีม shotgun ตี Union บ่อย ส่วนน้องนีคิลิสเตอร์อ่าผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ ต้องเป็นผู้เล่นที่แบบ day one แบบผม แล้วก็รีเพชรร้อยห้าสิบ ทุกวันนะ ก็น่าจะได้น้องมาพอสมควรกันแล้วนะครับ ซึ่งสามารถอัพ Burning Shot ได้ เพราะว่า Burning Shot เนี่ยมันจะได้ damage เพิ่มเติม ถ้าคุณยิงโดนศัตรูสองตัวขึ้นไป มันจะได้ damage แถมให้เลยฟรีๆนะครับผม damage ตรงเนี้ยมันได้ตลอด ถ้าสมมติว่าคุณยิงโดนหลายตัว ก็จะช่วยทำให้น้องเคลียร์มอนหมู่ได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็มหาเทพโนเวลที่ skill คล้ายกับน้องบลองเนี่ย คุณควรจะอัพ burst skill ให้น้องนะ เพราะว่ามันได้ Amplify Damage ซึ่งเลเวลห้าเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์โคตรเยอะ ก็สำหรับโนเวลก็ตามนี้ได้เลยนะ ส่วนแอดมี่เนี่ย แอดมี่เล่นกับ ดี พี เอส Meta หลาย ๆ ตัวได้ยกตัวอย่างเช่นสกาหรือว่าอลิส เพราะว่ามันช่วยทำให้ reload ไวและได้ cri damage แรงขึ้น สิบ วินาทีก็คือหนึ่ง full burst น่ะนะ ซึ่งอ่า reload ไวเนี่ยมันดีมาก ๆสำหรับตัวละครที่ผมพูดไปก็คือสกากับอลิสก็สามารถอัพได้นะ อัพถึง หก ก็ได้ นอกนั้นก็ตัวที่อย่างโซลีเนี่ยผมติดตัวเหลืองไว้ทั้ง สาม skill เลยนะ ก็คือดีทั้ง สาม skill แต่โซลีนมันหิวใบ skill ครับผมมันเหมือนอลิสเลย แต่ว่าหิว สาม skill เลย ส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นโซลินเท่าไหร่เพราะว่ากินทรัพยากรมากเกินไป แล้วก็ความเก่งที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไปปั้นตัวอื่นก่อนจะดีกว่านะครับผมกว่าเราจะมาปั้นน้องโซลินเผลอๆมีตัวแบกค่ายเอลิเซียนที่ดีกว่าน้องโซลีนในมุมมองของผมนะแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นโซลีนถ้าไม่อวยเนี่ยผมแนะนำว่าไม่จำเป็นที่จะต้องอัพนะ ส่วนมิรันดาเนี่ยถึงแม้ว่าจะติดตัวแดงแต่ว่าคุณต้องอัพหลังจากที่คุณอัพสโนไวท์นะอ่าแล้วก็น้องแอนคริสต์มาสเนี่ยใครมีก็อัพ burst ให้น้องได้นะครับ ถ้าใบ burst skill เหลือนะอ่ะโอเค ประมาณนี้สำหรับตัวที่ใช้บ่อยใน การตีบอสกิลหรือว่าคอนเทนต์ end game นะโอเคแล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัวละครที่นานๆจะได้ใช้บ้างหรือว่าตัวละครทางเลือกที่หลายคนไม่อาจจะไม่มีตัวละครอ่าในสองภาพแรกนะครับผมก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับโดยที่อึนควาเนี่ยผมเคยทำคลิปรีวิวอยู่นะ skill สองมันเป็นลด def นะแล้วก็ต้องเล่นคุมมืออัพเพิ่มได้นะครับผมค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับเปอร์เซ็นต์ลด def ที่ได้แถมมาลูมิล่าได้เป็นลด damage เวลาน้องโดนตีเอาไปผ่านรถไฟได้เพราะฉะนั้นอัพ skill สองเป็นหลักนะครับสำหรับใครจะอัพลูมิล่านะผมแถมยูฮาให้เล็กน้อยแล้วกันนะสำหรับยูฮาเนี่ย skill สองเนี่ยมันเขียนว่าพันธมิตรที่ เอช พี ต่ำสุดใช่ไหมแต่ผมลองไปเช็คแล้วมันเพิ่ม Attack ให้ทุกตัวละครเลยนะถึงแม้ว่า cooldown จะนานนะครับผมแล้วก็ buff Attack ได้ได้สั้นมากเหมือนกับลิเตอร์นะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้เห็นไหมว่าเลเวลหนึ่งอ่ะมันได้อยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าเป็น damage ก้อนโตถึงแม้ว่ามันจะ proc ทุกๆสามสิบวิก็เถอะนะแต่ว่าโดยรวมมันก็ boost damage ได้ค่อนข้างดีถ้าใครควบคุม rotation แล้วก็กด burst ตอนน้องยูฮา proc skill สองเนี่ยมันก็จะค่อนข้างดีนะครับถ้าใครทำได้นะส่วนตัวที่เหลือก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะถ้าเป็นสี่บวกส่วนใหญ่จะอยู่ที่สี่สี่สี่เพราะว่ามันเป็นการ save by skill ที่ดีที่สุดแล้วนะส่วนตัวไหนถ้าคุณไม่หยิบมาใช้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องอัพนะเหมือนในยูฮาเมื่อสักครู่นี้ผมก็ไม่ได้เล่นนะผมก็อัพแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ว่าอันนี้ผมทำให้เผื่อใครจะถามนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัพ skill ของตัวละคร NIKKE ระดับ SSR ทุกตัวเลยนะโดยที่ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลถึงตู้โรซาน่าล่าสุดนะครับผมสำหรับ เกม NIKKE นะส่วนถ้าใครจะมาถามตัวละครใหม่หลังจากนี้ก็แนะนำให้ดูคลิปรีวิวตัวละครถ้าผมได้ทำนะมันจะมีสรุปท้ายคลิปในคลิปรีวิวประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆนะซึ่งเพื่อนๆสามารถมาดูได้นะอย่างโรซาน่าผมก็แนะนำว่าอัพสี่สี่สี่อ่ะประมาณนี้นะครับก็จะสรุปไว้ให้สำหรับทุกตัวละครที่ผมได้ทำการรีวิวนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมแล้วถ้าใครอยากได้เหตุผลอะไรเพิ่มเติมหรืออยากได้คลิปอะไรมากกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่ากดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับช่วยๆกันหน่อยนะจะได้ช่วยดันอัลกอริทึมช่องนะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ